ก่อนที่เราจะเริ่มอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หญิงขอแนะนำให้ไปไหว้พระ 5 จุดดังนี้เลยค่ะ เราไปเริ่มจุดที่ 1 กันเลยค่ะ วัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหารค่ะ
ฝนตกก็ไม่ใช่อุปสรรคเราจะไปไหว้พระ
แล้วหัวใจสำคัญเลยนะคะมาลุ้นกันว่าหญิงจะไหว้พระทั้งหมด 5 ที่ทันก่อนเที่ยงหรือไม่ ค่ะ ไปไหว้ที่ที่ 2 ต่อกันเลยนะคะ วิทยาลัยนาฏศิลป์เก่าไหว้พระพิฆเนศค่ะ จุดที่ 3 ไหว้ศาลหลักเมือง
หลักเมืองที่สูงกว่านะคะ เสาที่สูงกว่าเป็นของร.1เสาที่เล็กกว่าเป็นของร.4ด้านนู้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะก็ขอพรจากท่านได้เลยนะคะ
ด้านตรงข้ามกับหอพระพุทธรูปจะมีโรงละครประจำศาลหลักเมือง ซึ่งจะเปิดให้ชมละครรำถวายพระองค์พระหลักเมืองชมฟรี เปิดแสดงวันจันทร์ถึงเสาร์ 9 โมงถึง 3 โมงครึ่ง และวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 4 โมงค่ะ ก็เดินย้อนกลับมานะคะ ที่ข้างสนามหลวง ไหว้พระแม่ธรณีค่ะ เป็นจุดที่ 4
ทุกทีก็จะ มีน้ำออกมาจากพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะแล้วเขาก็จะนำน้ำตรงนี้ค่ะมาลูบประพรมหรือว่าเอาไปอาบน้ำนะคะนี่ ท่ามกลางฝนตกนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
หลังจากเสร็จจากที่ที่ 4 แล้วนะคะ เราก็ต้องนั่งรถเมล์เพื่อไปยังจุดที่ 5 ค่ะ ไหว้เสด็จพ่อร5 จุดที่ 5 ค่ะ พิพิธภัณฑ์กรมที่ดินไหว้เสด็จพ่อร5 เราก็เดินไปปากคลองตลาดเพื่อจะหาดอกกุหลาบสีชมพูให้เสด็จพ่อร5 กันนะคะ
เจอแล้วค่ะกุหลาบสีชมพูนะ ไหว้เสด็จพ่อร.5นะคะ เพียบเลยอ่ะ
ที่เราทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เราต้องมาไหว้ที่นี่นะคะ เพราะว่าเสด็จพ่อร5นะคะ เป็นคนออกโฉนดฉบับแรกของประเทศไทยค่ะ เราก็จะมาพบเจ้าหน้าที่คุณเบิร์ตที่น่ารักนะคะ แล้ววันนั้นไปก็ได้เจอเพื่อนอีกหลายคนเลยค่ะ นั่งคุยกันจนถึงเย็นเลยค่ะ